พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิตำไอ้หัวอัน สเต็กเกอร์บิดแม่นพี่น้อง อันน้ำตาลก็ได้ใส่แล้วกระเทียมก็ได้ใส่โขลกพริกก็ใส่แล้วบัดนี้ยายติ๋วก็สิตำเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มีน้ำปลาปลาแดกแล้วยายติ๋วใส่มะขามมีมะนาว ยายติ๋วก็ได้หั่นไว้แล้วพี่น้องเห็นบ่มะเขือเทศยายติ๋วก็ได้ปาดไว้แล้วมามามาเบิ่งนำกัน สิแซ่บน้อยแซ่บหลายมาเบิ่งพี่น้องนี่ เสียงดังจักหน่อยพี่น้อง ยายติ๋วสิเอาเส้นมะฮุ่งนี่ล่ะพี่น้องกับมะเขือเทศลงพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตำหลายจักหน่อย นี่น้ำมะขามก็ใส่แล้วปลาแดกก็ใส่แล้วพี่น้องน้ำปลาก็ใส่แล้ว บัดนี้ยายติ๋วก็สิตำ ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อพี่น้องมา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  เบิ่งเส้นพี่น้อง นี่ตำแบบนี้คือเส้นหลวงพระบางเด้อพี่น้อง วันนี้ยายติ๋วสิซิมเด้อพี่น้อง ซิมคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วกะมากินข้าวพี่น้อง ข้าวกะหนึ่งคือเก่าแล้วพี่น้องเห็นบ่ข้าวเหนียว นี่ก็มีตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งนี่แซ่บคักอีหลีพี่น้องมามามากินนำกันกับยายติ๋วนี่ก็มีอ่อมไก่อ่อมไก่เหลือมื้อวานนี่เด้พี่น้องยายติ๋วก็เอามากินมื้อนี้ก็คือตำบักหุ่ง ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินข้าวนำยายติ๋วเด้อพี่น้องมามามากินนำกัน ซิมตำบักหุ่งกันนี่พี่น้อง กินคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ ยายติ๋วเฮ็ดเส้นใหญ่เฮ็ดสวนหลวงพระบางเลยพี่น้อง อือ แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม ออมเหลือมื้อวานนี่ คันอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เฮ็ด หลายก็กินบ่หมด เฮ็ดหน่อยก็คือสิหน่อยโพด ค่ะเป็นนี่ บ่ต้องกินคำหน่อยเด้อพี่น้องกินคำใหญ่ๆ ไอ้เดี๋ยวแซ่บ กินยำได้แซ่บยำนั่นพี่น้องช่วงนี้ช่วงกินบ่แซ่บแล้วก็กินบ่แซ่บเลย ยังไงเลย แซ่บ พี่น้อง <coughs> คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องหรือว่าเขามากินข้าวกับยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง